สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูปังปังกันต่อนะครับ สำหรับบทเรียนออนไลน์นี้เป็นบทเรียนที่สิบเรื่องกรดเบสโดยหัวข้อที่ครูจะสอนนักเรียนในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องการไตเตรระหว่างกรดอ่อนกับเบสแก่ และการไตเทรตระหว่างกรดแก่กับเบสอ่อน ซึ่งหัวข้อนี้ นะครับก็จะเป็นหัวข้อที่ต่อจากการไทเทรตระหว่างกรดแก่กับเบสแก่ ซึ่งในการไทเทรต กรดอ่อนกับเบสแก่กรดแก่กับเบสอ่อนเนี่ยจะมีแนวคิด ที่แตกต่างจากเดิม ในบทเรียนที่แล้วหรือไม่เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มศึกษากันนะครับนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนมาทบทวนความรู้นะเกี่ยวกับการเขียนสมการแสดงการเกิดปฏิกิริยาระหว่าง กรดกับเบสคู่ต่อไปนี้ครับ ทีละข้อนะครับข้อหนึ่งก็คือ ระหว่างกรดอะซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ เป็นไงครับพอจะตอบได้ไหมครับ ถ้านำกรดอะซิติกทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ ก็จะได้ โซเดียมอะซิเตต สำหรับข้อสองครับ กรดไฮโดรคลอริกกับแอมโมเนีย ก็จะได้ แอมโมเนียมคลอไรด์ นะครับจากปฏิกิริยาแรกนะครับนักเรียนจากปฏิกิริยาแรก โซ โซเดียมอะซิเตตเนี่ยได้จาก กรดอะซิติกกับ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับซึ่งเป็นปฏิกิริยาระหว่าง กรดอ่อนกับเบสแก่ นะสำหรับปฏิกิริยาที่สองนะครับแอมโมเนียมคลอไรด์เนี่ย ได้จาก กรดไฮโดรคลอริกกับ แอมโมเนียถูกไหมครับซึ่งเป็นปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสอ่อน ซึ่งในบทเรียนนี้นะครับเราจะทำการวิเคราะห์ปริมาณของกรดและเบสด้วยการไตเตรตจากปฏิกิริยาสองปฏิกิริยานี้นะครับ สำหรับการไตเตรต กรดอ่อนกับเบสแก่นะครับอย่างเช่น การไทเทรตสารละลายกรดอะซิติกที่ต้องการทราบความเข้มข้น ปริมาตร สิบ มิลลิลิตร กับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดสอง โมลาร์ นะครับแสดงว่าตรงนี้เราทราบความเข้มข้นแล้ว แสดงว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็น่าจะเป็นสารละลาย มาตรฐานถูกไหมครับ นี้จากการทดลองเราก็จะติดตามปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เติมลงไปและค่าการ ค่า พี เอช ที่เปลี่ยนแปลง เราก็จะได้ดังกราฟนี้นะครับนักเรียน กราฟนี้ก็จะเป็นกราฟที่แสดงการติดตามปริมาตรโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เติมลงไปและการเปลี่ยนแปลง พี เอช ของสารละลายนะครับ จากกราฟการไตเตรตนะครับนักเรียนสารละลาย กรดอะซิติกนะเริ่มต้นเนี่ยจะมี พี เอช ประมาณ สาม ถูกไหมครับ เมื่อเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์นะก็จะมีผลทำให้ พี เอช ของสารละลายค่อยๆเพิ่มขึ้น นะจนถึงบริเวณที่ พี เอช ของสารละลายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และ เริ่มคงที่ที่ประมาณ พี เอช เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบสอง หรือมากกว่า สิบสอง ประมาณนี้นะครับ นี่จุดสมมูลที่ได้จากกราฟการไตเตรตเนี่ย ก็จะเป็นจุดกึ่งกลาง บริเวณที่ พี เอช เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นะซึ่งในที่นี้ก็จะประมาณ เก้า ถูกไหมครับ มันก็จะสอดคล้องกับ ความเป็นเบสของสารผลิตภัณฑ์ก็คือตัวเกลือ โซเดียม อะซิเตตนะครับและเมื่อเราลาก เส้นตรงจุดสมมูลเนี่ยมาตัดที่แกน x นะก็จะทำให้เราทราบปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับกรดอะซิติก ซึ่งในกราฟนี้ ก็จะมีปริมาตรเท่ากับ สิบ มิลลิลิตร เราสามารถใช้ปริมาตรนี้ในการคำนวณความเข้มข้นของ กรดอะซิติกได้นะครับ จากสมการครับนักเรียนนะครับ ปฏิกิริยาระหว่างกรดอะซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์เราก็จะเห็นว่ากรดอะซิติกหนึ่งโมลเนี่ยจะทำปฏิกิริยาพอดีกับ โซเดียมไฮดรอกไซด์หนึ่งโมล ดังนั้นครับ ในการคำนวณ โดยใช้ factor เปลี่ยนหน่วยเนี่ย เราก็สามารถที่จะคำนวณหาโมลของกรดอะซิติก จาก โซเดียมไฮดรอกไซด์ได้เลย หลังจากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนเป็นความเข้มข้น แต่ครั้งนี้นะครับเราจะคำนวณครั้งเดียวไปเลยก็คือหาความเข้มข้นของกรดอะซิติกจาก โซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับ กรดอะซิติกตรงนี้ได้เลยครับ นั้นเราก็จะได้ความเข้มข้นของกรดอะซิติก ก็จะเริ่มต้นจาก ความเข้มข้น ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ ก็คือ ศูนย์จุดสอง โมลาร์มันก็คือ ศูนย์จุดสอง โมลใน หนึ่งพัน มิลลิลิตรของสารละลายถูกไหมครับ ซึ่งโซเดียมไฮดรอกไซด์ใช้เท่าไหร่ครับ สิบ มิลลิลิตร อ่าเราก็จะได้โมลโซเดียมไฮดรอกไซด์จากสมการเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนโมลโซเดียมไฮดรอกไซด์ไปเป็นโมลของอะซิติกได้ ถูกไหมครับ แล้วก็ คูณด้วยหนึ่งส่วนปริมาตรของกรดอะซิติกที่ใช้ ถูกไหมครับแล้วก็เปลี่ยนหน่วยเป็นลิตรเราก็จะได้ความเข้มข้นเป็น ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตรของสารละลายกรดอะซิติกนั่นเองเห็นไหมครับ คราวนี้ เรามาดูการไทเทรต กรดแก่กับเบสอ่อนกันครับ อย่างเช่น การไทเทรตระหว่างสารละลายไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดสอง โมลาร์กับ สารละลายแอมโมเนีย ที่เราต้องการหาความเข้มข้น ปริมาตร สิบ มิลลิลิตร เราก็จะติดตามปริมาตรไฮโดรคลอริกที่เติมลงไปและการเปลี่ยนแปลง พี เอช ซึ่ง ก็จะได้กราฟการไตเตรตดังที่เห็นนะครับนักเรียน จากการติดตามปริมาตรไฮโดรคลอริกที่เติมลงไปและ พี เอช ที่เปลี่ยนนะครับเราก็จะพบว่าจากกราฟเนี่ย แอมโมเนียเนี่ยเริ่มต้นเนี่ย พี เอช ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ สิบเอ็ด เมื่อเติมไฮโดรคลอริกเนี่ยมันก็จะทำให้ พี เอช ของสารละลายค่อยๆลดลงนะ จนถึงบริเวณที่ พี เอช ของสารละลายลดลงอย่างรวดเร็ว และเริ่มคงที่นะครับ ที่ พี เอช น่าจะประมาณ น้อยกว่าหนึ่งถูกไหมครับ โดยจุดสมมูลเนี่ย ที่ได้จากกราฟก็คือจุดกึ่งกลางของบริเวณที่ พี เอช เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ถูกไหมครับในที่นี้ ก็จะเท่ากับห้าซึ่งก็จะสอดคล้องกับความเป็นกรดของ สารผลิตภัณฑ์ก็คือแอมโมเนียมคลอไรด์ และถ้าเกิดว่า เราลาก เส้นตรงจุดสมมูล ลงมาตัดแกน x จะทำให้เราทราบปริมาตรของไฮโดรคลอริก ที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับแอมโมเนีย ซึ่งในที่นี้ก็จะ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สิบ มิลลิลิตร เราสามารถใช้ปริมาตรนี้ในการคำนวณความเข้มข้นของแอมโมเนียได้ อันนี้มาดูจาก สมการนะครับเพื่อที่จะไปคำนวณ หาความเข้มข้นของแอมโมเนีย ไฮโดรคลอริก หนึ่งโมลทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียหนึ่งโมลเกิดแอมโมเนียมคลอไรด์นะครับนั้นเมื่อเราคำนวณโดยใช้ factor เปลี่ยนหน่วยนะก็จะได้ ดังนี้ครับ เราก็จะหาความเข้มข้นของแอมโมเนีย จากความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกที่ใช้ในการทำปฏิกิริยาได้เลยครับ จาก ศูนย์จุดสอง โมลาร์ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง โมลของไฮโดรคลอริก ส่วนด้วย หนึ่งพัน มิลลิลิตรของสารละลายแล้วก็คูณด้วยปริมาตรของสารละลายไฮโดรคลอริกที่ใช้ในการทำปฏิกิริยา จากนั้นก็เปลี่ยนโมลไฮโดรคลอริกไปเป็นโมลของแอมโมเนีย จากสมการโมลไฮโดรคลอริกเท่ากับโมลของแอมโมเนีย ถูกไหมครับ แล้วก็คูณด้วยหนึ่งส่วนปริมาตรของแอมโมเนียที่ใช้ในการทำปฏิกิริยาจากนั้นก็จะเปลี่ยนหน่วย ปริมาตรของแอมโมเนียจากมิลลิลิตรเป็น ลิตรเราก็จะได้ความเข้มข้นของสารละลายแอมโมเนียซึ่งก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง โมลาร์นั่นเอง จากกราฟการไทเทรตระหว่างกรดแก่กับเบสแก่ที่เราเรียนมาในบทเรียนก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็กราฟการไทเทรตระหว่าง กรดอ่อนกับเบสแก่ กรดแก่กับเบสอ่อน เราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่า จุดสมมูลของการไทเทรตกรดเบสเนี่ยก็จะมี pH แตกต่างกันนะครับก็จะขึ้นอยู่กับความแรงของกรดและเบสที่ทำปฏิกิริยากัน ดังนี้ครับ ถ้าเป็นกรดแก่กับเบสแก่จุดสมมูลจะมี pH เท่ากับเจ็ด และถ้าเกิดเป็นกรดอ่อนกับเบสแก่จุดสมมูลจะมี pH มากกว่าเจ็ด และถ้าเป็น กรดแก่กับเบสอ่อนจุดสมมูลจะมี pH น้อยกว่าเจ็ด และปริมาตรของสารละลายที่ใช้ในการไทเทรตณจุดสมมูลเนี่ยเราสามารถคำนวณหาความเข้มข้นและปริมาณ สารที่ต้องการทราบความเข้มข้นได้นะครับ ส่วนการไทเทรตกรดอ่อนเบสอ่อนเนี่ยเราจะไม่นิยมทำการไทเทรตครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลง pH ระหว่างการไทเทรตจะเพิ่มขึ้นทีละน้อยทำให้ในช่วง pH ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนั้นเนี่ย มีความชันน้อย การหาจุดสมมูลจากกราฟการไทเทรตจึงค่อนข้างยากแล้วก็จะไม่เที่ยงนะครับเราจึงไม่ค่อย ที่จะนิยมการไทเทรตระหว่างกรดอ่อนกับเบสอ่อน เราลองมาตรวจสอบความเข้าใจกันครับ การไทเทรตกรดอ่อนมาตรฐาน เอช เอ ชนิดหนึ่งซึ่งมีมวลต่อโมล สองศูนย์สี่จุดสองสอง กรัมต่อโมลโดยการละลายกรดอ่อนนี้ ศูนย์จุดสองศูนย์สี่ กรัมในน้ำปริมาตร สิบสอง มิลลิลิตร แล้วนำมาไทเทรตกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ไม่ทราบความเข้มข้น พบว่าได้กราฟการไทเทรตดังรูป จงแสดงตำแหน่งของจุดสมมูลและ คำนวณความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ เอาละครับ น่าจะทำเสร็จกันแล้ว เรามาดูเฉลยกันนะครับ จากกราฟการไทเทรตนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้คือจุดกึ่งกลาง ตรงจุดเปลี่ยน pH นั้นจุดตรงนี้คือจุดสมมูลถูกไหมครับ เราก็สามารถที่จะลากตรงจุดสมมูลตรงนี้ เราก็มาบอก ปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่จุดสมมูลเพื่อที่จะนำไปคำนวณ นั้นเราจะได้ปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ แปด มิลลิลิตร คราวนี้ครับนักเรียน จากโจทย์นะครับ เราสามารถที่จะเขียนสมการการเกิดปฏิกิริยาระหว่าง เอช เอ กับโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้ดังสมการนี้ครับ จากสมการเนี่ยก็จะพบว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์หนึ่งโมลเนี่ยจะทำปฏิกิริยาพอดีกับ เอช เอ หนึ่งโมล เราจึงสามารถที่จะคำนวณโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ ดังนี้ครับนักเรียน จำนวนโมลโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับก็จะเท่ากับ เนื่องจากว่าเราทราบมวลของ เอช เอ ที่ใช้ เราเลยจึงคิดจากมวล เราเปลี่ยนมวลเป็นโมล จากนั้นก็เปลี่ยนโมลของ เอช เอ เป็นโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ด้วยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเพราะจากสมการ เอช เอ และโซเดียมไฮดรอกไซด์ทำปฏิกิริยากันพอดีด้วยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อเราได้โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์เราก็นำโมลโซเดียมไฮดรอกไซด์มาหาความเข้มข้น จากปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ แปด มิลลิลิตรนะครับเราก็เปลี่ยนมิลลิลิตรตรงนี้เป็นลิตรเราก็จะได้ความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นั่นเอง ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุด หนึ่งสองห้า โมลต่อลิตรนะครับ เรามาสรุปบทเรียนในคลิปนี้กันนะครับนักเรียน สำหรับ การเรียนในครั้งนี้นะครับเราก็จะสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ จุดสมมูลของการไทเทรตกรดเบสจะมี pH แตกต่างกันก็จะขึ้นอยู่กับความแรงของกรดและเบสที่ทำปฏิกิริยากันถูกไหมครับ ถ้าเป็นกรดแก่กับเบสแก่ จุดสมมูลก็จะมี pH เท่ากับเจ็ด ซึ่งถ้าเป็นกรดอ่อนกับเบสแก่จุดสมมูลก็จะมี pH มากกว่าเจ็ด และในการไทเทรตกรดแก่กับเบสอ่อนจุดสมมูลจะมี pH น้อยกว่าเจ็ดนะครับ และเราสามารถที่จะหาความเข้มข้นของสารละลายกรดหรือเบส และสามารถที่จะคำนวณ โดยใช้ข้อมูลจากกราฟในการไทเทรตได้นั่นเองนะครับ สำหรับในบทเรียนนี้ ครูก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ